ภาษาอีสานมื้อละคำ ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่าจิ้วครับ จิ้ว เขียนจอจานสระอิไม้โทวอแหวนร่วมกันแล้วอ่านว่าจิ้ว จิ้ว มีอยู่สองความหมายครับ ความหมายแรกเนี่ยเป็นคำวิเศษ ภาษาไทยกลางว่าอาการหมุนอย่างรวดเร็วว่าซั่นบ้านเฮาว่าหมุนจิ้วจิ้วว่าซั่นครับ บักปิ่นหัน อ่าหรือว่าใบพัดหัน ใบไม้หัน เอิ้นว่าหันจิ้วจิ้วว่าซั่นครับ จิ้ว เป็นคำอีสานคำความหมายแรกนะครับ จิ้วความหมายที่สองครับ เป็นคำวิเศษคือกัน ถ้าภาษาไทยกลางก็ว่ามาก ยิ่งมาก อย่างเช่น ขมมาก ขมจิ้วจิ้วว่าซั่นครับ พอผู้เฒ่าผู้ลางคนนี่เพิ่นมักกินของขมๆเนาะครับลาบขมต้มแซ่บว่าซั่นครับ ขมใส่เพียใส่ดีหลาย ขมจิ้วจิ้วว่าซั่นครับ ประมาณนี้นะ ภาษาอีสานฝากตอนพี่น้องเฮาเช้านี้ขอเสนอคำว่าจิ้วจิ้วครับ จิ้ว เอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดอกเตอร์ปรีชา พิณทอง อังกฤษทองสัมฤทธิ์นำมาเว้าจาสู่พี่น้องเฮาได้ฮู้ทราบกัน เอา